มาที่ออฟฟิศออกซิเจนก่อน เดินจากออฟฟิศออกซิเจนตรงนี้ แล้วก็เดินไปขึ้นเรือ จริงๆที่ทัวร์เขามีคนมารับนะ หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าอยู่โรงแรมไกลๆเงี้ยเขาก็จะมีคนไปรับ มีรถไปรับ แต่ว่าเผอิญว่าโรงแรมเราอยู่ใกล้พอดี แล้วเขาไม่มารับสักที แล้วก็เอ้ยเดินมาก็ได้นี่หว่าอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย นี่คือยูนิฟอร์ม เหมือนจะไปปฏิบัติธรรม <laughs> เดินตามมาขึ้นเรือตรงนี้ คือเรือลำนั้นน่ะเขาไปดำน้ำเขามีถังออกซิเจน แต่ไม่ใช่ทัวร์ของออกซิเจน ส่วนเราจะไปทัวร์ออกซิเจน แต่ไม่มีถังออกซิเจน อ่ะไม่งงนะไม่งง เรือออกแล้วตอนเที่ยงยี่สิบ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาซิ่งไปทีหลัง อันนั้นเห็นเต่าไหม อ๋อ อันนี้กัปตัน ยืนบังไม่ได้ เรือออกแล้ว จุดหมายแรกคือเกาะนางยวน คนไทยห้าสิบ ต่างชาติสองร้อยห้าสิบ แล่นเรือออกมาแล้วตอนเที่ยงยี่สิบห้า ออกมาจากท่าเรือนี้ แม่หาด รู้สึกปลอดภัยไหม <laughs> สตาฟเยอะมาก จะจำชื่อได้ไหมอ่ะ จำชื่อคนแรกได้ ชื่อบอม เกาะนางยวนตอนเที่ยงสี่สิบสี่ เขาก็จะให้ไปทำอะไรก็ได้ จะขึ้นชมวิว จะ snorkeling แล้วก็มาเจอกันที่เรือนี้ตอนสองโมงยี่สิบ แล้วเรือนี้เขาก็จะไปนู่นนี่นั่นอะไรของเขา เราลงเรือตรงนี้ใช่ไหม อันนี้เข้าเกาะนางยวน แล้วเรือที่เราลงมาเขาก็รับกลุ่มใหม่ ไปดำน้ำที่อ่าวอื่นต่อ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมารับเราตอนบ่ายสองยี่สิบ อันนี้ทำอะไรเอ่ย แจกตั๋ว อ๋อ ขอบคุณค่ะ มีแผนกแจกตั๋วคนหนึ่ง แล้วก็มีแผนกรับตั๋วคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ติดกัน ทำงานเป็นระบบดีมาก เขาก็แจกรายละเอียดมา ก็คือให้ตามไกด์ไป นั่นน่ะที่ถืออันนี้ไปอ่ะ โห คนเยอะมากอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปจุดชมวิวตรงนู้น แล้วก็เดินเส้นทางไอ้เนี่ย ตรงรอบๆเกาะอะ จุดเปียกจุดแรก ล้างเสนียดก่อน เฮ้ย ไม่ล้างเว้ย ไม่ยอมล้างเสนียดก่อนเลย ตามไกด์เข้าไป คือไกด์เขาก็จะแนะนำว่าจะไปดำน้ำที่ไหน ดูตรงไหน จะไปไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วเธออยากจะไปไหนก็ไป ไม่ได้ไล่นะ แต่แค่ว่าจะไปไหนก็ไป แล้วมาเจอกันที่เรือสองโมงยี่สิบ ยี่สิบ คนไทยครับ เชิญทางด้านนี้นะครับ
นี่นะครับ
มีภาคไทยด้วยนะ
นี่ตรงตรงนี้คือนางยวนนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ meeting point ของเรา เดี๋ยวเราประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในฉลามของฝั่งนู้นกับทีเนี้ยพอฝั่งขวามือเราเรียกว่าสวนญี่ปุ่น
จริงๆเทียบอยากรู้มากเลยมีถังขยะ
เอ้าทำไมตามมาแค่สองคนน่ะ เอาเขาไม่มีใครมาเหรอ ตรงนั้นเป็นจุด meeting point เออ แล้วเดี๋ยวน้องไกด์ก็จะพาไป จุดชมวิว จุดชมวิวเสร็จปุ๊บ แล้วเดี๋ยวคนที่ว่ายน้ำไม่เป็น ก็มาเจอกันตรงนี้ บ่ายโมงสี่สิบห้าเพื่อ train ว่ายน้ำ train ลอยตัว ทำไมไม่ค่อยมีคนมาดูจุดชมวิวเลยอ่ะ
มันเหนื่อย
ไม่มันเป็นจุดสำคัญที่จะต้องมาดูไม่ใช่หรอ
นั่นสิแล้วเราไปขอไอ้เสื้อกั๊กนี่ว่ายน้ำเนี่ยเสื้อชูชีพมันทำไมเนี่ย
เอาไม่รู้เราเราจองไว้ก่อนไง ไม่รู้ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น
ร้อนจะแย่แล้ว
เราก็หยิบหยิบไว้ก่อน
เขาบอกว่าถ้าไอ้นี่หายเนี่ยปรับอันละพันสามใช่ไหม แล้วถ้าเกิดไอ้นี่ล่ะ
เออ อันนี้หายเขาไม่รู้ไง
ไม่เอาเขาไม่เผื่อวางไว้แถวนี้
เขาบอกว่าขึ้นจุดชมวิวขึ้นลงสิบนาทีเวอร์ไหม
นั่นดิมันดูมันสูงอยู่นะ
ไกด์หลอกอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นจุดชมวิวนะ จริงๆมีไกด์นำนะ แต่ไม่เป็นไร เดินนำไกด์เองก็ได้ จริงๆเดินไปอ่ะไม่มีไกด์ก็ได้ เพราะว่าเขาปิดทางไว้หมดแล้ว มันเป็นทางเดียว แต่ว่าไกด์เขาก็มาดูแลรักษาความปลอดภัยไง เป็นความรับผิดชอบ ลูกทัวร์จะได้ปลอดภัย ตรงนี้ก็คือทางเดินที่จะขึ้นไปจุดชมวิว เดินตรงไป viewpoint ว้าว ยูนิฟอร์มสวย และนี่ก็คือ จุดเริ่มต้นของจุดชมวิว
จุดเริ่มต้นของความเหนื่อย
เคยได้ยินมาว่ามันรอนาน แล้วไกด์นะเขาบอกว่าขึ้นลงห้านาที อือหือ เชื่อเหรอ ใครเชื่อมั่ง ทำไมออฟเดินเร็วจังอะ หิวน้ำมาก คือปากซีดเลย
ห้ามปีนขึ้นชั้นบนสุด
เหรอ ก็มันมีบันไดให้ขึ้นมาเราก็ขึ้นไง แล้วก็ขึ้นไปบนนั้น ตอนนี้ถึงด้านบนสุดแล้ว จุดมหาชน
สวยมาก
ขึ้นมาประมาณสักสิบนาทีอะแต่รอคิวสักสิบนาทีอะ และนี่คือทางลง คนก็จะมากระจุกกันตรงนี้ ดูเพื่อวิวอันนี้ เพื่อวิวเดียวกันเลย โค้ก ขวดละหกสิบบาท
กดแก้วอย่างเดียว
ไม่โค้กจริงๆอ่ะสิบห้าบาท แต่อันเนี้ยวิวเนี่ยหลักล้าน เดี๋ยวเพิ่มพรีเซนเตอร์โค้กอ่ะ ตรงนี้เป็นจุดพัก กินเสร็จแล้วก็มาวางตรงนี้
ส่วนใหญ่เป็นเด็กดีกินน้ำเปล่ากันนะเนี่ย
มีขายโค้กขายน้ำเปล่า น้ำเปล่าห้าสิบ แล้วก็พวกน้ำอัดลมหกสิบ แล้วก็มีเบียร์ร้อยห้าสิบ เป็นค่าจุดชมวิว ที่สวยมาก มาอุดหนุนน้ำกันนะ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ตรงนี้ลงไม่ได้อ่ะ
จุดนี้สวยไม่แพ้จุดชมวิวข้างบนเลย
เราลงท่าเรือตรงประมาณนั้น เสร็จปุ๊บแล้วก็เดินเข้ามาตรงนี้ ถ้าใครอยากจะไป อะไรนะ Japanese Garden น่ะนะตรงนั้นน่ะที่เขา snorkeling กันอยู่ ตรงนั้นไปไม่ได้นะ มันเป็นแบบภูเขาที่ไม่มีทางเดิน แล้วถ้าเกิดว่าจะขึ้นมาจุดชมวิวก็คือเดินมาทางนี้ โอเค เราอยู่ตรงนี้นานมากแล้ว แปลในสิบห้าวิสิ
เกาะนางยวนคือสถานที่ชมวิวที่สุดยอดมาก แต่ว่าจะมีช่วงที่คนเยอะก็คือ สิบโมงถึง สี่โมงเย็น ฉะนั้นเวลานอกเหนือจากนั้น สิบแปด ชั่วโมง เป็นช่วง perfect ที่มีคนน้อย แต่ถ้าเกิดคุณค้างที่นี่ คุณจะได้มีโอกาสตื่นเช้า เพื่อที่จะไปว่ายน้ำดูฉลาม
อ๋อ ค้างได้ด้วยเหรอ
มันมีโรงแรมหนึ่งอยู่
ตอนนี้บ่ายโมงสี่สิบนาที จุดนัดพบอยู่ตรงนู้น
ใช้เวลากับจุดชมวิวมหาชนรวมขึ้นลงประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมง ตรงนี้ก็เป็นหาดทรายระหว่างภูเขา ส่วนตรงนั้นก็เป็นจุดดำน้ำดู Japanese Garden แต่มันอยู่ใต้น้ำนะ แต่เดี๋ยวเราจะไปเรียนดำน้ำขั้นพื้นฐานกับไกด์ก่อน เขามีสอนตัวต่อตัวด้วยนะ แล้วก็ได้เวลากลับขึ้นเรือ ทัวร์บ่ายจะเป็นแบบบุฟเฟ่ในรอบของเราจะมีกับข้าวสี่อย่าง ก็คือมีไข่ดาวไก่กระเทียมไก่ทอดสีแดงๆ ให้โปรตีนแบบเต็มๆเลย มีผัดผักด้วย ปริมาณก็มากเพียงพอกับจำนวนลูกทัวร์ อิ่มอร่อยไม่อดแน่นอน ตลอดทริปเขาก็จะมีชากาแฟน้ำร้อนน้ำเย็นให้เติมตลอดเลย ระหว่างนั่งทานข้าวเรือก็แล่นมาจอดที่อ่าวหินวง
ตรงนี้เป็น stop ที่สอง
เก้า You are calling who โกเมอะ
ที่ อ่าว หินวง
Don't have โกเม today. Don't have โกเม
เฮ้ย
today.
เขาห้ามกระโดด เขาสไลด์ได้ลงมาเนี่ย มีสไลด์ด้วยนะ ไม่มีใครสไลด์เลยแสดงว่าเขาห้ามสไลด์ใช่ปะนี่นี่เดี๋ยวเราลงตรงนี้นี่ไปไปเก็บโทรศัพท์เขามีเวลายี่สิบนาทีนะ
เมื่อกี้นี้ก็เป็นจุดจอดดำน้ำที่ชื่อว่าอ่าวหินวง เขาจะให้เวลา ยี่สิบ นาที มีปะการังที่เยอะแล้วก็สวยมากๆด้วย มีไกด์ถ่ายรูปใต้น้ำให้ลูกทัวร์ด้วยนะ ตรงนี้เป็นหินคล้ายรูปหัวเต่าเนอะ และที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คืออ่าวตะโหนด แต่เรือไม่ได้แวะนะ ระหว่างทางเรือวิ่งเราก็จะได้เห็นวิวสวยๆรอบเกาะแบบนี้ โดยเฉพาะหินรูปต่างๆ พาให้เราจินตนาการไปได้เรื่อยเปื่อยเลย บนเรือก็จะมีเปิดเพลงสร้างอารมณ์ตลอดเวลาไม่มีเหงา ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นแล้ว เราก็มาถึงอ่าวลึก เรือจอดให้ดำน้ำอีกจุดหนึ่ง บอกได้เลยนะว่าตรงอ่าวลึกเนี่ยมีปะการังที่สวยแบบสุดยอดเลย แล้วก็มีปะการังเยอะมากๆด้วย เหมือนเราได้ลงไปอยู่ในอควาเรียมรอบทิศเลย
เตรียมตัวลง เตรียมลง เรียกว่าอ่าวลึก เป็นจุดที่มีปะการังสวยมาก แล้วก็บนเรือเรามีสไลเดอร์ด้วย ก็คือตรงนี้สามารถสไลเดอร์ลงไปได้ แต่จุดเมื่อกี้เขาบอกว่าไม่ควร ตรงนี้อ่าวลึก มีปะการังสวยมาก อ่า นี่นี่จีอยู่ตรงนี้รออยู่ เรือสีชมพู จีไปถึงนู่นแล้ว นี่ไง สีชมพูเนี่ยดำอยู่ ตรงนี้เมื่อกี้มีคนลื่นด้วยนะ ขึ้นมาแล้ว
ตรงนี้เดินเรือมาถึงอ่าวทรายแดง แต่ทรายไม่แดงนะ
ตอนแรกนึกว่าหมดจุดดำน้ำแล้ว มีจุดนี้อีกจุดหนึ่ง อ่าวเทียน เขาบอกว่ามันเป็นจุดที่เราอาจจะได้เจอเต่าด้วย ว่ายน้ำกับเต่าได้เลย อ่าวเทียน
ตรงนี้เป็นหาดเทียนหรือว่าอ่าวฉลาม ให้เวลา สามสิบ นาที ไม่เจอฉลามนะ แต่เจอเต่าตัวใหญ่มาก แบบระยะประชิดเลยแหละ ว่ายน้ำข้างๆเต่าเลย แต่เราไม่ควรไปจับน้องเขาเนอะ แค่ได้เห็นก็รู้สึกขอบคุณธรรมชาติมากๆแล้ว
ตอนนี้ทุกคนกำลังกลับเข้ามาที่เรือ เขาให้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
เมื่อกี้ดำน้ำตรงอ่าวเทียนตรงนี้ เจอเต่าตัวใหญ่มาก ตรงนี้คือจอห์นสุวรรณวิวพอยต์ อันนี้คือมีอ่าวฉลกอีกแล้วเนี่ย นึกว่าหมดแล้วซะอีก
เมื่อกี้ดำน้ำที่อ่าวโฉลกก็จบถือเป็นจุดสุดท้าย ได้เล่นสไลด์ด้วยนะ สวยทุกจุดเลย เป็นเกาะที่ถือว่าร่ำรวยปะการังจริงๆแหละ ดูได้ไม่เบื่อไม่รู้จักเหนื่อยเลย
เอามาดูหินก้อนนี้ดิ สวยดีเนอะเสียงเพราะมาก โอ้ไม่น่าเชื่อนี่มันเป็นเครื่องดนตรีเหรอ จบทริปแล้วจะหกโมงแล้ว น่าจะเป็นบ้านร้างนะอันเนี้ย ดูลักษณะแล้วมันร้างๆอ่ะ แต่มันดูสวยมากเลยเนอะ
Abandon ไง
อืมเขาคุยกันด้วยการบีบแตร
ทัวร์บ่ายเราก็จะได้เห็นพระอาทิตย์ตกระหว่างล่องเรือแบบนี้ ช่างเป็นบรรยากาศที่สวยตราตรึงใจน่ามาเที่ยวหลายๆครั้งได้เลย
กลับมาถึงท่าเรือตอนหกโมงสิบสองนาทีกว่าจะกระดึบไปถึงก็ประมาณหกโมงสิบห้านาทีโหยเกินเวลาเลยนะเนี่ยทำงานล่วงเวลานะไกด์เนี่ย ลงมาจากเรือตรงนี้ตอนหกโมงยี่สิบนาที แต่ละคนก็จะขึ้นรถไปตามโรงแรมต่างๆ แต่ของเราเนี่ยไม่ใช้บริการ <laughs> เพราะว่ามันเดินแค่ห้าสิบเมตร
ฉะนั้นถ้าใครอยู่ไกลไม่ต้องห่วง มีรถแบบข้างหลังไปไปรับ
ทั้งเกาะอ่ะเขาไปรับไปส่งทั้งเกาะ
ทั้งเกาะใช่ ก็ถือว่าเป็น GoNoGuide ก็ต้องยอมรับไกด์อันนี้เลย
คือเขาสอนดำน้ำด้วย
เออ ไปไปสอนตอนอยู่เกาะนางยวนนะ
ปีละครั้งมาได้เลยไม่เบื่อ
อืม พวกเราอ่ะวันเนี้ยเลือกมาแบบรอบบ่ายเที่ยงถึงหกโมงเย็น มันมีบุฟเฟ่ด้วย บุฟเฟ่ก็คุ้ม แล้วก็จุดดำน้ำทุกจุดก็ดีหมด คุ้มมาก คือตอนแรกนึกว่าจะเว้นบางจุดไปซะอีก เพราะว่าไปใช้เวลากับบางจุดค่อนข้างนานอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่ก็แวะครบเลย
แล้วเขามีรูปให้ด้วยนะ พี่บอมพี่บอมคือเป็นครูสอนว่ายน้ำของเราคนแรก
ครับนะครับ วันนี้จะเป็นทุกอย่างให้เลย
<laughs> วันนี้เป็นทุกอย่าง
ดีมาก ประทับใจมาก อันนี้เรามาทัวร์รอบบ่ายนะ
คือมาได้ทุกเดือนเลยนะ
มันมีหลายหลายหลายแบบ
ยูทูบชื่ออะไรฮะชื่อช่องว่าอะไรเอ่ย
เอาออฟโฆษณาอีกกำตายแล้ว เดี๋ยวนะ
GoNoGuide
GoNoGuide
ไม่คือเราไปทะเลจากไม่มีไกด์ไม่ได้ไง
อ๋อตรงๆเลยคือ go และก็ no guide โอเค
เออ มาเสียบริสุทธิ์ก็ตอนนี้แหละวะ
มีแล้วนะ
มีแล้วเนี่ยไกด์คนแรกเลยอ่ะ สตาฟเขาเยอะนะ
เออเออ
ทำไมเยอะจัง
เอาเรื่องหวั่นว่า staff เยอะอย่างนี้เขา
เขาจะคุ้มเหรอ
คือมันที่เรามาเนี่ยมันหกร้อยห้าสิบไงเขาจะคุ้มหรือเปล่า อาหารก็เยอะ staff ก็เยอะ
ไม่แล้วเขาเขาปลอดภัยมากด้วยนะ
คุ้มไหม จุดติเอามีแค่จุดเดียวตอนขึ้นกับลงเรือเนี่ยหวาดเสียวไปหน่อย
มาส่งที่ท่าเรือเลยเวลาด้วยนะ คือหมายถึงว่ายังไงฉันก็ต้องไปให้ครบถ่ายรูปใต้น้ำให้ด้วยนะ
อืมเรือดีมาก
อาหารอิ่มอร่อยด้วย มีทั้งกาแฟแล้วก็กับข้าวสี่อย่างนี่ คือข้าวอร่อยอ่ะ คือข้าวดีอ่ะ
เมนูไก่ก็อร่อยชิ้นใหญ่เบิ่ม
อร่อยด้วยแล้วก็ห้องน้ำสะอาดด้วย ห้องน้ำมีตั้งสองห้องแน่
เออตอนแรกว่าจะไม่กล้าเข้านะแต่พอเปิดดูเอ้ยทำไมมันสะอาดอ่ะ
สะอาดมากอ่ะ แล้วก็ปลอดภัยสุดๆอ่ะ
เออแต่ทีนี้ใครจะมาแบบพวกเราก็ต้องเลือกเป็นรอบบ่ายนะเพราะว่าถ้าเอารอบเช้าคือสิบโมงถึงห้าโมงเย็นเนี่ยจะเป็นข้าวกล่อง ถ้ารอบบ่ายถึงจะเป็นบุฟเฟ่
แต่แนะนำว่าให้เลือกมารอบบ่าย มันจะคุ้มกว่า
ใช่
เพราะว่าเราจะเห็นนี่พระอาทิตย์ตก มันสวยมาก จีแนะนำออกซิเจน
ไม่ต้องเอาถังออกซิเจนนะ
โอ้โห ตอนนี้หกโมงครึ่ง สุดยอดไหมล่ะ
เอาแปลกใจนโยบายของเกาะนี้จังเลย คือคือแค่แค่งงๆเฉยๆนะคือคือเขาบอกว่าคือนี้เกาะนางยวนเนี่ยเขาเป็นเกาะที่เขาดูแลจัดการกันเองรัฐไม่ได้มีส่วนเข้ามายุ่งเกี่ยวใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราได้จากตอนขึ้นเกาะมาคือเกาะเนี้ยเขา
หมายถึงว่ายังไงรัฐไม่มีความยุ่งเกี่ยวแปลว่าอะไร
ก็ในเนี้ยเขาบอกว่าเขา manage กันเองไฟฟ้าเขาก็ปั่นเองน้ำสะอาดที่ใช้บนเกาะเขาก็ผลิตเองคือเขามีโรงแรมอยู่บนนั้นไงซึ่งคงจะมีหน้าที่ดูแลเกาะด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ